นี้ละลาย มาแล้วเรนนี่มาแล้ว
มีมี มีเพลงให้ด้วย
นี่ Happy birthday เรนนี่แล้วเนี่ย
นี่มอง
เอาให้เขาเก็บก่อน
เอาเอาเอาเลยครับเอาเลยครับ
เลย มาแล้วแล้ว มามา
มีมีเพลงให้ด้วยแต่เรนนี่งง
มามา
งงอยู่
อยู่งงอยู่คนเก็บก็งงอยู่อ้าวเรนนี่งงอยู่ค่ะ กลับมาค่ะลูก อ้าวร้อยแล้ว อ้าวเรนนี่
เออ เออ ค่ะ
คุณค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า Happy birthday to you พี่
ก็บอกเลย
ไปทางไหนล่ะคุณแม่เดี๋ยวยายก่อนเดี๋ยวยายก่อน ยายก่อนก่อน อ่ะ
อ่ะยายมา อ่ะยายมา
เอ้ยเจ็บกินแล้ว เป่าเทียนก่อน
เป่าก่อนเร็วลูก
เป่าอ่ะเป่าค่ะเป่า
อ่ะเป่า อ่ะเป่า
เป่าเป่าฟู่เป่าให้ดับเลยเป่าให้ดับเลยเครื่อง
เป่า ฮู้ เพียง เป่าเพียง
เครื่องเลยเครื่องเลย
Happy birthday to you เอาเร็ว
Happy birthday to you
เร็วเร็ว
เป่าเนี่ย เนี่ยเป่าแบบนี้เนี่ย เป่าแบบนี้เป่า
อ่ะเป่าเป่าเหมือนย่าดิ
วางวาง ไม่ต้องเป่า
ไม่ต้องเป่าแล้วไม่ต้องเป่าแล้ว
วาง
ทางทางปักเทียนให้ดับเลย
อ่าโอเค
เอ
ดับแล้ว
เย
้
Happy birthday to you ตบมือ
้ ตบมือด้วย
เด
to you อ่าไม่เอาเหรอ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเร็วเป่าเร็ว ปู้ปู้
อารมณ์ไม่ดีนะคะ อืม
โอ้โห
เป่าเป่า เป่า
เที่ยงเลย
เป่า
นั่งนั่งดับเทียนแล้วเอาใหม่
เป่าเป่า
ดับเทียนแล้วเอาอยู่
เป่าเลย
แอบ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy อ่าตบแล้ว
ว้าวทำไงทำไงลูกทำไง
ตบมือตบมือเป่าเป่าเป่า
เอ้ย
ตบมือหน่อยเก่งไหม สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ดูดูแล้วเป่าไม่ได้หรอกวันนี้วันนี้ไม่ได้เป่า
เอาใหม่ใหม่ใหม่ Happy birthday
To you.
Happy birthday to
To you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าหมีภูเป่าผู้
พูดเลย
เป่าหมีภูเลย เพียงหมีภูเลย เอ้ยเอาใหม่
ไม่ได้เป่าเลย
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ป่ะ เอาใหม่ป่ะ เออเอาใหม่เอาใหม่รูปจะได้สวยสวยอ่ะ แต่แต่มันมีมันคนเดียวไง Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you.
หมีภู
Happy birthday Happy
เหมือนกันลูก
birthday
Happy birthday
Day to you.
To you หมีภูก่อนลูก เปี้ยง อ่ะเปี้ยง
อ่ะเป่าเป่า
เปี้ยง
พิ้ว
อ่าเป่าละดับแล้ว
โควิดก็ห้ามเป่า โควิดก็ห้ามเป่าไหนยืนขึ้นดิลุกขึ้นยืนถือเค้กดิ
อ่ะถือแค่ลูก
อ่ะยืนขึ้นลุกขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นถือถือหมีภูไว้เออ
อ่าถือไว้ถือไว้
อ่ะเรนนี่ถืออย่างนี้ไว้นะ ถืออย่างนี้ไว้นะถือถือดีดีๆเอ๊ะยืนตรงนั้นยืนตรงนั้นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นว่าอายหล่นหล่นหล่น อ่ะ อ่ะถือถือ
อ่ะให้ยายช่วยถือ
อ่ะยายถือยายถืออ่ะ Happy birthday to you มาจุดใหม่ Happy birthday to you จุดใหม่จุดใหม่ อ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy ยืนดิยืนก่อนยืนก่อน Happy birthday to you. Happy ถอยหน้ามาหน่อย
Day Happy birthday
โอ้ย
Happy birthday to you.
เป่าดิ เนี้ยอืม โอ้โหสุขสันต์วันเกิดนะคะ คนสวยสวยป่ะเอาใหม่เอาใหม่แกโอ้โห
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ทำท่าเฉย
เป่าเลย
เย้
เล่าใหม่ มาเป่าเพียง
<laughs>
เมื่อกี้ไม่แคปหน้า อ่ะอ่ะอ่ะเป่าเป่า อ่ะเป่าเป่าใหม่เป่าเป่าใหม่ อ่ะ
ได้อยู่
เป่าเป่า